สวัสดีครับต้อนรับสู่เพชรพันปลาฟาร์มนะครับ วันนี้พาพี่น้องทุกท่านมาดูสายพันธุ์ปลากระพงขาวไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์นี้แหละที่เพชรกำลังจะเริ่มทำจำหน่ายนะครับ ให้กับคุณลูกค้านะครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะตักจับให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งตัวนะครับ มาดูไซส์ก่อน มาดูไซส์ความยาวกันก่อนนะครับ ดูความยาวนะครับ จากหัว จากหัวนะครับ ดูเกี่ยวปากนะครับ ไปถึงท้ายปุ๊บ นะครับ ดูชัดๆนี่ ปึ๊บนี่ปึ๊บดูนะครับ ไล่มา โอเคเกือบ8 นิ้วนะครับ ขาดไปนิดหน่อยนะครับ8 นิ้วพอดีละนะเห็นไหมครับเปี้ยเลย เปี้ยเลยเมื่อกี้จับไม่ตรงนะครับ
8 นิ้วปลามันงอ
ปลามันงอใช่โอเคดูก่อนเนี่ย
ดูน้ำหนัก
นะครับมาดูน้ำหนักกันนะครับ8 นิ้วเนี่ย ไซส์8 นิ้วน้ำหนักเท่าไหร่มาดูกัน1 ขีดเนาะ100 กรัม
1 ขีด 1 ขีด
ดูนะครับนี่100 กรัม
คือ ชัดเจนค่ะ
ดูปลานะครับดูที่ปลาด้วย
ปลา
โอเคนะครับ
1 ขีดนะคะ
เดี๋ยวผมจะติดให้ โอเคนะ
โอเคค่ะ
ก็ฝากไปถึงทุกท่านนะที่มีความสนใจนะปลาตั้งแต่8 นิ้วไปก็เป็นปลา10 ตัวโลแล้ว นะครับมีความสนใจก็ติดต่อพูดคุยทางเพจได้นะครับบ่อตกนะครับหรือว่าพี่ๆเนี่ยท่านใดที่จะซื้อไปเพื่อจะไปกินปลาเล็กๆนะครับในบ่ออนุบาลนะครับก็ติดต่อพูดคุยทางเพชรพันปลาฟาร์มได้นะครับ ปล่อยธรรมชาติดีมากนะครับหรือว่าจะปล่อยไปเลี้ยงแบบพัฒนาเลยก็ยิ่งดีนะครับยิ่งมีอัตราการโตที่ไวยิ่งขึ้นเพราะว่าตอนนี้น้ำหนักก็100 กรัมแล้วนะครับความยาวก็ประมาณ8 นิ้วนะครับ ก็ฝากไปถึงทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ถ้ามีความสนใจจับจองกันก่อนนะครับเรามีจำหน่ายนะครับเดือนละ1 ครั้งนะครับแต่มีไม่เยอะนะครับเพราะว่าเป็นปลาเกรดพรีเมียมปลาเกรด A นะครับเป็นปลาที่ร่อนหัวติดหัวเท่านั้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะวันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวตามให้ดูใหม่ ใหญ่จริงๆไม่ได้ใหญ่เล่นๆนะครับ เห็นไหมครับ ใหญ่เกินมือผมนั่น เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ ใหญ่จริงๆตัวหนึ่ง1 ขีดนะครับ100 กรัมนะครับความยาวประมาณ8 นิ้วนะครับ
ดูตาแข็งปิ้ง
จากหัวถึงท้าย8 นิ้วนะครับวันนี้ขอบคุณ FC มากนะครับ ฝากหมายเลขโทรศัพท์ด้วย 0836673525 นะครับ กับเพชรพันปลาฟาร์มขออนุญาตลากันไปก่อนสวัสดีครับ